เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในเกม Cabal กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องวันคริสต์มาสกันดีกว่านี่เจ้ากล่องเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่กล่องคริสต์มาสไอตัวนี้มันคือกล่อง Happy New Year ท่านผู้ชมโดยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะเปิดเจ้ากล่องตัวนี้กันทั้งหมดสองร้อยกล่องเลยนะและการเปิดแต่ละกล่องเนี่ยยังใช้เงินในการเปิดถึงกล่องละ หนึ่ง เอ็ม เลยด้วยซึ่งแน่นอนนะครับว่าเดี๋ยวก่อนหมดกิจกรรมเนี่ยเราจะมาเปิดล็อตใหญ่เจ้ากล่องตัวนี้กันอีกรอบหนึ่งนะครับคิดว่าไม่น่าต่ำกว่าสามร้อยกล่องแน่ๆเผลอๆเนี่ยอาจจะหลุดไปถึง สี่ห้าร้อย กล่องเลยทีเดียวนะครับแต่เอาเป็นว่าคลิปนี้เปิดหัวไปก่อนเลยสองร้อยกล่องเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าผมเนี่ยจะได้ของแรอะไรในกล่องกันบ้างหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมว่าเราไปดูอะไรแจ่มๆกันก่อนเลยดีกว่านะครับ Cabal Infinite Combo นะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเงินเกมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับร้าน Richman Shop โน หนึ่งเรื่องการให้บริการเติมเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมชั้นนำต่างๆให้เลือกเติมอีกมากมายเลยนะครับสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เลยด้วยเติมในเว็บเนี่ยจะได้รับ Richman Coin ที่ใช้แทนส่วนลดได้หรือเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องแบตเสื่อมนะครับเปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดีหรือว่าเครื่องร้อนง่ายเนี่ยผมขอแนะนำเจ้าแอปที่ชื่อว่า UgPhone ตัวนี้เลยนะครับเป็นบริการเช่า cloud phone ที่ถูกที่สุดและดีที่สุดในตอนนี้เลยด้วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะบอทเกมหรือ on ตัวได้แม้จะปิดคอมหรือมือถือไปแล้วก็ตามนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเจ้าแอปตัวนี้ยังสามารถรองรับได้ทุกระบบอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Android iOS เวอร์ชัน พี ซี นะครับหรือว่าจะเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็สามารถทำได้โดยราคาขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่วันละแปดบาทเท่านั้นนะครับรับรองเลยว่าถูกกว่าค่าไฟบ้านแน่นอนโดยสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะหรือจะใส่เป็นโค้ดก็ได้นะครับ เอ็น ซี ศูนย์ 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 หนึ่ง เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเพชรฟรีนะครับหรือใช้แลกเป็นส่วนลดสามสิบห้าบาทเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยและการเล่นเกมจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่หน้าเว็บของตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าเจ้ากล่องตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรแจ่มๆหรือว่าไอเทม rare อะไรในกล่องกันบ้างโดยเจ้ากิจกรรมตัวนี้นะครับมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้าเนาะก็คืออัปเดตล่าสุดที่ผ่านมานะครับไปจนถึงวันที่เก้าเดือนหน้าเลยนะหรือเอาง่ายๆมันก็คือกิจกรรมปีใหม่นั่นเองนี่ Cabal New Year เนี่ยฮะเป็นการสะสมคำว่าเออเดี๋ยวนะ Happy New Year สองพันยี่สิบห้านั่นเองโดยวิธีการเล่นเจ้ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็ง่ายมากท่านผู้ชมเพียงแค่เราลง dungeon ที่เขากำหนดนะครับเสร็จแล้วก็หาเจ้าตัวอักษรพวกนี้แล้วก็บวกเงินอีก หนึ่ง เอ็ม นะครับเอาไปแลกกล่องสุ่มที่เจ้าตัวยูนตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโดยตัวอักษรเนี่ยเราสามารถหาได้จาก dungeon ในเกมนะซึ่งดันที่กระจอกสุดที่เราจะหาตัวอักษรได้เนี่ยก็คือดันหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองแล้วก็ไล่ขึ้นมาเป็น step เลยท่านผู้ชมหนึ่งร้อย ยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าบอลเขียวเนี่ยก็มี ทีนี้ต่อมาเนี่ยในส่วนของเอ่อไอเทมที่อยู่ในกล่องกันบ้างดีกว่า โดยเจ้ากล่องเนี่ยเวลาแลกมาแล้วมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะ ส่วนของที่เรียกได้ว่าน่าจะ rare สุดในกล่องเนี่ยก็คือพวกใบออฟกั้นขาวนั่นเอง นี่โอ้โหใบแอมนี่บอกเลยว่าได้มาใบหนึ่งนี่ถึงกับรวยเลยนะ โดยนอกจากใบแอมแล้วเนี่ยก็จะมีพวกใบ max rate ด้วยใบ cri rate นะครับแล้วก็เอ่อมีกล่องขั้นแดงด้วย เอาง่ายๆคือใบออฟในกล่องเนี่ยมีทั้งชุดอาวุธ แล้วก็มีทั้งกั้นขาวด้วยขั้นแดงด้วยนั่นเองนะครับทีนี้ต่อมานะครับก็จะเป็นพวกแหวนสี่ไม่ว่าจะเป็น cri rate หรือว่า cri damage นะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นแบบถาวรด้วยนะผู้ชม และนอกจากนี้นะครับในส่วนของผ้าคลุมเนี่ยก็จะเป็นคุมไดเฟมแล้วก็จะมีเอ่อเป็นมอไซค์บลูนะครับกับ อาร์ ดับเบิลยู สาม ส่วนนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกขยะแล้วนะครับพวกยงพวกยาเนาะแล้วก็เอ่อแหวนสี่อ้าวเดี๋ยวนะมีลุ้นที่แบบนี้ ในกล่องเนี่ยมันมีแหวนสี่แบบหนึ่งวันด้วย แล้วก็แบบถาวรด้วย ฉะนั้นเวลาได้แหวนมาเนี่ยเราต้องลุ้นแล้วนะว่าจะได้แบบไหนนะครับทีนี้ผมว่าก่อนอื่นเรามาแลกกล่องกันก่อนดีกว่า นี่มาที่บอดี้ไอแล้วก็มาหาเจ้าตัวยูนตัวนี้เลย แล้วก็เจ้ากล่องอยู่ไหนเอ้ย โดยเจ้ากล่องที่ว่าเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยว่าต้องเอาตัวสอนมาแลกแล้วก็ใช้เงินในการแลกเนี่ยกล่องละ หนึ่ง เอ็ม เลยด้วย ซึ่งในคลิปนี้แลกทั้งหมด สองร้อย กล่อง นั่นก็คือ สองร้อย เอ็ม นั่นเอง เอาเป็นว่าดอกแรกเนี่ยเราเปิดตรงหน้ายูนเนี่ยแหละไหนๆก็จัดมาแล้วเอาสักเท่าไหร่ดีกว่าสิบห้ากล่องแล้วกัน สวยๆลูกป้อ เดี๋ยวนะกูได้อะไรมาวะเนี่ยดีสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นหินเอ็กตีมคอตัวนี้เนี่ยแหละแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวกยาทั้งหมดเลยทุกชมโอ้โหบอกเลยว่าแบบนี้เราได้เปิดร้านยากันอีกแล้วแน่ๆโดยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เราจะใช้สูตรในการเปิดแบบใหม่นะนั่นก็คือเราจะเปิดหน้าตัวยูนตรงนี้เนี่ยแหละไม่ขยับไปไหนเลยแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยนั่นก็คือการย้าย channel ไปเรื่อยๆทุกชมเมื่อกี้อยู่แนวอะไรเอ่ยแนวสามสิบเดี๋ยวเราจะย้ายไปแนวสามสิบเอ็ดแบบนี้และเมื่อย้ายแนวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะอยู่หน้ายูนเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเปิดกันต่อเลยท่านผู้ชมนี่เจ้าตัวนี้แล้วก็ random ไปเท่าไหร่ดีเอ่ยเอาสักสิบสามก็แล้วกันจัดไปดีครับผมเอ้ยแหวนเฮ้ยเอาแล้วแหวนถาวรบันนี่ขอดูหน่อยครับโอ้โหหนึ่งวันเพื่อเอาเป็นว่าขออนุญาตแทรกนิดนึงแล้วกันเพราะว่าอยากรู้ราคาแหวนบวกสี่ตอนนี้มากไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับจัดไปดีครับโอ้โหวงละแสนสองว่ะเดี๋ยวนะแล้วถ้าเป็น cri damage บวกสี่มันเท่าไหร่ครับนี่โอ้โหอันนี้แสนสี่มึงหนักกว่าเดิมอีกเออเอาเป็นว่าท่านผู้ชมบอกเลยว่าถ้าได้แหวนมาเนี่ยผมรวยแน่ๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทำยังไงให้มันได้แหวนก่อนดีกว่ามาย้ายแนวอีกแล้วแล้วก็จัดไปอีกสิบสองกล่องก็มาดีครับแหวนมาครับผมถาวรหรือเปล่าจัดไปโอ้โหหนึ่งวันต่อมาแนวสามสิบสามนะแล้วก็จัดไปเอ่อสิบเอ็ดกล่อง สวยๆแหวนมาอีกแล้วมึงมาให้คุณลุ้นทุกรอบแม่งเอ้ยไม่เคยได้ถาวรทีนี้ต่อมาแนวสามสี่เนี่ยครับจัดไปอีกเอ่อสิบสามกล่องสวยๆลูกพ่อขอแหวนถาวรหน่อยโอ้โหไม่มีเลยว่ะแต่ว่ายา จี เอ็ม มึงเยอะเหลือเกินเวลอะไรวะเวลสองแล้วก็เวลสองหมดเลยนะครับทีนี้ต่อมาแนวสามห้าเนี่ยจัดไปสักเอ่อเท่าไหร่ดีเจ็ดกล่องก็แล้วกันนี่เปิดเยอะไปเดี๋ยวมันจะหมดเร็วซะก่อนโอ้โหไม่ได้อะไรเหมือนเดิมว่ะและสำหรับแนวสามหกนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเอาสักสิบหกกล่องเลยก็แล้วกันนี่เอ้ยใบออฟเอ้ยโอ้โห เดี๋ยวนะแต่ว่าใบออฟอาวุธมีอะไรให้ลุ้นบ้างวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะไม่ค่อยแพงด้วยก็จัดไปดีครับใบคีเลตเอาเอาเรื่องเท่าไหร่วะเนี่ยโดยตอนนี้นะครับใบเอ่อใบคีเลตเนาะคีเลตอาวุธขั้นแดงเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะมึงอยู่ที่ใบสามร้อยกว่าเจมเนี่ยนะโอ้โหกูละเชื่อมึงเลยทำไมมึงถูกขนาดนี้วะเนี่ยอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนแนวหน่อยดีกว่าเรียงแนวแบบนี้ไม่สวยแล้วเดี๋ยวขอเป็นแนวแบบว่าเลขแจ่มๆเลยแล้วกันแนววอก่อนไหนเอ่ยแนววอนะอ่าแนวสิบหกก็มาดีครับเสร็จแล้วก็จัดไปสักแปดกล่องนี่โอ้โหไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยว่ะเอาใหม่เอาใหม่ทีนี้เดี๋ยวเราไปเลขมงคลกันดีกว่าแนวเก้าโอ้โหห่างหายไปนานเลขมงคลของเราแบบนี้ก็ต้องเอาเลขเก้าสวนไปด้วยนี่แนวเก้าแล้วก็เปิดเก้ากล่องสวยๆลูกพ่อโอ้โหแหวนมาถาวรไหมนี่ปรากฏว่าหนึ่งวันเหมือนเดิมนะผู้ชมแหมถ้าได้ถาวรนี่น่าจะเป็นเรื่องแปลกเนาะเพราะว่าเกมไม่น่าจะให้เราง่ายๆอยู่แล้วเนี่ยครับทีนี้ต่อมาเอาแนวอะไรต่อดีแนวหนึ่งดีกว่าโอ้โหเดี๋ยวนะแนวหนึ่งไม่ได้มานานมากแล้วก็จัดไปสักเท่าไหร่ดีเอ่ยสิบเอ็ดกล่องแล้วกันแนวหนึ่งนะแบบนี้เลยก็มาดีครับแนวหนึ่งโอ้โหแม่งยาล้วนทีนี้ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเอาเอ่อแนวแนวไหนดีวะนี่แนวสิบสามโอ้โหเลขโคตรมงคลเข้าไปใหญ่เลยศุกร์ที่สิบสามก็ต้องจัดไปสิบสามกล่องดีครับนี่โอ้โหเดี๋ยวนะแหวนมาให้ลุ้นอีกแล้วขอดูหน่อยโอ้ยทีนี้ต่อมาเราลองไปแนวสุดท้ายกันบ้างดีกว่าแนวเอ่อหกสิบหกนะครับนี่โอ้โหเลขสวยเข้าไปใหญ่แนวหกสิบหกแบบนี้จัดไปสักเท่าไหร่ดีเอ่ยสิบใบก็มาดีครับผมแหวนมาให้ลุ้นอีกแล้วก็มาดีโอ้โห ทีนี้ต่อมาเราไปเอ่อแนวที่เป็นพวกเลขเบิ้ลกันดีกว่าเนาะเอ่อเริ่มจากแนวไหนก่อนดีเอ่ยแนวสิบเอ็ดก็แล้วกันนี่เจ้าตัวนี้เลยแล้วก็จัดไปเก้ากล่องมาดีครับแหวนมาจริงด้วยโอ้โหหนึ่งวันถามจริงมึงเอาถาวรใส่มาปะเนี่ยทีนี้ต่อมาแนวยี่สิบสองกันบ้างอยู่ไหนเอ่ยนี่เจ้าตัวนี้โอ้โหแนววอด้วยว่ะเสร็จแล้วเราก็เปิดไปสักเอ่อสิบกล่องเหมือนเดิมอือหือไม่มีอะไรให้ลุ้นนะผู้ชมมีแหวนแล้วก็เป็นแบบหนึ่งวันเหมือนเดิมไม่ผิดคาดทีนี้ต่อมาแนวเอ่อแนวสามสามนะครับเจ้าตัวนี้เลยโดยแนวนี้เนี่ยเราจะจัดกันสักสิบหกกล่องเลยนะนี่สวยๆขอสวยๆสักทีนึงได้อะไรเนี่ยโอ้โหหนึ่งวันทีนี้ต่อมาแนวสี่สิบสี่นี่ครับนี่เจ้าตัวนี้แล้วก็จัดไปสิบสองกล่องดีครับอือหื บอกเลยว่าแหวนมาให้ลุ้นทุกรอบแต่ถามจริงมึงใส่ถาวรมาปะเนี่ยทีนี้ต่อมานะครับก็จะเป็นแนวเอ่อห้าสิบห้าไม่มีว่ะเดี๋ยวนะแนวห้าสิบห้ากูหายไปไหนวะเนี่ยโผล่มาหกสิบหกเลยเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยแนวที่เป็นเลขเบิ้ลมันไม่มีแล้วนะครับก็คือหมดแล้วล่ะเปิดครบแล้วเดี๋ยวเราไปแนวธรรมดากันดีกว่านี่สามสิบสองแล้วก็จัดไปอีกเดี๋ยวนะมันเหลือสองรอบว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเอาแปดกล่องไปก่อนเอามาแหวนมาให้ลุ้นด้วยเสร็จแล้วรอบสุดท้ายของเรานะครับเอาแนวไหนดีวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะขอแนวสามแล้วกันมาสวยๆหน่อยเหลือไม่กี่อันละเจ็ดกล่องสุดท้ายของเราท่านผู้ชมอือหืออือหือไม่มีอะไรให้ลุ้นบอกเลยว่าจบทีนี้เนี่ยสรุปผลประกอบการนะครับก็ได้หิน Extreme Core เวลหนึ่งมายี่สิบเจ็ดเม็ดเนาะแล้วก็ได้พวกแหวนแบบหนึ่งวันมาเพียบเลยนะครับแล้วก็พวกยาด้วยและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเอ่อเป็นพวกใบออฟนะครับอันนี้สามร้อยกว่า gem กูต้องดีใจไว้เนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าพวกยาได้มาเยอะมากโอ้โหถึงขนาดที่ว่าเปิดร้านยากันได้เลยทีเดียวนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต่ำกว่าสามร้อยกล่องแน่นอนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้ของ rare หรือเปล่าหรือว่าจะเค็มปิดปีแบบนี้อีกรอบหนึ่งเนี่ยครับ เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการเปิดกล่องสุ่มกิจกรรมปีใหม่นะครับทั้งหมดสองร้อยกล่องซึ่งบอกเลยว่าโคตรอภิมหาเค็มเลยครับผมโดยสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม